เคยสังเกตกันไหมฮะว่าในโลกโซเชียลเนี่ยมันมีเรื่องหนึ่งที่ย้อนแย้งแบบสุดๆเลย นั่นก็คือเรื่องมาตรฐานการ body shaming หรือการวิจารณ์หน้าตารูปร่างของคนอื่นเนี่ยแหละครับ คือมันดูเหมือนจะมี 2 มาตรฐานตลอดเวลาเลย ทีนี้คำถามที่มันน่าคิดมากๆเลยก็คือ เราปากก็บอกกันนะว่าเราเนี่ยต่อต้านการ body shaming แต่เราต่อต้านมันจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าจริง ๆ แล้วมันมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ ที่แบบทำให้เรายอมมองข้ามหลักการของตัวเองไปเฉยเลย โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีกว่าฮะ ลองมาดูกันแบบชัดๆเลยว่าไอ้สิ่งที่เราพูดกับสิ่งที่เราทำจริง ๆ บนโลกออนไลน์เนี่ย โห มันต่างกันขนาดไหน คือปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นตรงกันใช่ไหมครับว่า การล้อเลียนรูปร่างหน้าตาคนอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่โอเคเลย เราก็อยากให้สังคมมันเคารพความหลากหลาย แต่พอมีดราม่าร้อนๆขึ้นมาปุ๊บนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่เราไม่ชอบหน้า โอ้โห หลักการที่เคยพูดสวยหรูนี่คือลืมไปง่าย ๆ เลย แล้วการโจมตีเรื่องรูปลักษณ์นี่กลับมาเต็มฝีไปหมด และตรงนี้แหละครับคือจุดที่มันน่าสนใจมาก คือพอมีใครสักคนที่สังคมมองว่า เฮ้ย คนนี้ทำผิด หรือตีตราไปแล้วว่าเป็นคนไม่ดีทำอะไรพลาดขึ้นมาหน่อยนะ ไอ้หลักการสวยหรูที่เราเคยยึดถือกันเนี่ยหายวับไปกับตาเลยฮะ เหมือนกับว่าความผิดของเขาเนี่ยกลายเป็นใบอนุญาตชั้นดีให้เราละเมิดหลักการของตัวเองได้ซะงั้น เอาละทีนี้เรามาลองมาดูเคสตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริง ๆ กันบ้างดีกว่า จะได้เห็นภาพกันแบบชัดๆ ไปเลยว่าไอ้ความรู้สึกที่ว่าเป้าหมายเนี่ยสมควรโดนเนี่ยมันเป็นยังไง คือเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่า ไม่นานมานี้มันมีดราม่าเรื่องหนึ่งฮะ เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งกับแบรนด์นมในรายการดังรายการหนึ่ง ตอนแรกเนี่ยก็เป็นประเด็นถกเถียงกันเรื่องเนื้อหาในรายการปกตินี่แหละ แต่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับ กระแสในโซเชียลก็เบนเข็มเลย จากที่วิจารณ์การกระทำกลายไปเป็นวิจารณ์รูปร่างหน้าตาของเธอคนนั้นแทนซะงั้น คือคอมเมนต์ที่ตามมาเนี่ยแทบไม่ได้พูดถึงประเด็นดราม่าเลยนะฮะ แต่กลับพุ่งเป้าไปที่เรื่องรูปลักษณ์แบบล้วนๆเลย มีทั้งเอาไปเปรียบเทียบกับสัตว์บ้างละ หรือใช้คำพูดที่มันพาดพิงถึงเรื่องเพศสภาพในเชิงดูถูก แต่ที่มันน่าแปลกใจกว่านั้นก็คือ คอมเมนต์แย่ๆแบบนี้เนี่ยกลับมีคนกดไลค์กดแชร์กันเพียบเลย เอ๊ะ แล้วทำไมอยู่ดีๆ เรื่องแบบนี้มันถึงกลายเป็นสิ่งที่สังคมดูจะยอมรับได้ล่ะครับ ไอ้กฎที่ว่าห้ามล้อเลียนรูปร่างหน้าตาคนอื่นเนี่ย มันหายไปไหนหมด หรือว่ากฎนี้มันมีข้อยกเว้นอะไรที่เราไม่รู้หรือเปล่า จริงๆ แล้วเรื่องนี้มันมีคำอธิบายในทางจิตวิทยาอยู่นะครับ ว่าทำไมเราถึงทำในสิ่งที่มันขัดกับหลักการของตัวเองได้ แถมยังไม่รู้สึกผิดอีกต่างหาก กลไกที่ว่านี้เนี่ยเขาเรียกว่า moral disengagement ครับ ถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยนะ มันก็คือการที่เราหาช่องว่าง หรือสร้างข้อยกเว้นให้กับศีลธรรมในใจของตัวเองนั่นแหละครับ เราจะเหมือนกับบอกตัวเองว่า ปกติทำแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ แต่สำหรับเคสนี้มันโอเค แล้วกระบวนการของมันนะฮะ มันง่ายมากเลยครับ step แรกเลยคือ 1. เรามองว่าคนนี้ทำผิด พอ step ที่ 2 เราก็เลยตัดสินไปเลยว่า เขาเป็นคนไม่ดี เท่านั้นแหละครับ พอมาถึงขั้นที่ 3 เราก็เลยสรุปเอาเองในใจเลยว่า อ๋อ ก็สมควรโดนแล้วนี่ แค่นี้เลยครับ การโจมตีด้วยคำพูดแรงๆ ก็กลายเป็นเรื่องที่เรากลับรู้สึกว่าทำได้เสียอย่างนั้น
เรามาดู 2 เคสนี้เทียบกันแบบชัดๆนะครับ เคสแรก พอมีสื่อพาดหัวข่าวที่อาจจะกระทบกระทั่งกลุ่ม LGBTQ+ โอ้โห คนออกมาปกป้องสิทธิกันเต็มที่เลยนะฮะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะ แต่พอเป็นเคสที่ 2 ที่เป็นดราม่าเรื่องสินค้า กลับกลายเป็นว่าคนกลุ่มเดียวกันเลยนี่แหละ ที่กลับไปถล่มเรื่องรูปลักษณ์ของผู้หญิงคนนั้นซะยับเลย
แล้วมันก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ทำงานคู่กันไปเลยฮะ นั่นก็คือ confirmation bias หรืออคติที่เข้าข้างความคิดตัวเอง คือถ้าเราตั้งธงไว้ในใจแล้วว่าฉันไม่ชอบคนนี้ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรหลังจากนั้นนะ สมองเราจะพยายามหาแต่ข้อมูลมายืนยันว่าเห็นไหมล่ะว่าเขามันแย่จริง ๆ เพื่อให้เรารู้สึกดีกับการที่เราไปโจมตีเขานั่นแหละครับ แล้วไอ้การที่เรามีมาตรฐานแบบเดี๋ยวก็นับ เดี๋ยวก็ไม่นับเนี่ย มันส่งผลเสียในภาพรวมอย่างไงบ้าง อ่ะ มาดูกันต่อเลยครับ คำตอบง่าย ๆ เลยก็คือ มันทำให้สังคมของเรามันไม่เดินไปข้างหน้าไงครับ คือถ้าเราปากก็บอกว่าอยากสร้างสังคมที่ทุกคนเคารพซึ่งกันและกัน แต่เรากลับเลือกที่จะเคารพแค่คนที่อยู่ฝั่งเรา หรือคนที่เราชอบ แล้วแบบนี้มันจะไปสร้างสังคมที่ดีจริง ๆ ได้ยังไงล่ะครับ จริงไหม ก็เพราะว่ามันเหมือนเรากำลังส่งสัญญาณบอกทุกคนในสังคมไปทางอ้อมว่า เฮ้ยกฎกติกาทางสังคมน่ะมันยืดหยุ่นได้นะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบคนนั้นหรือเปล่า ซึ่งมันบ่อนทำลายความพยายามของคนที่เขาอยากรณรงค์เรื่องนี้แบบจริงๆอย่างจังเลยนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันทำให้ความรุนแรงทางคำพูดกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาไปเลย ขอแค่เราหาเหตุผลมาแปะป้ายได้ว่าเป้าหมายของเราน่ะเป็นคนไม่ดี แค่นั้นก็พอแล้ว คำถามก็คือ แล้วเราจะวิจารณ์เรื่องที่เขาทำผิดจริง ๆ เนี่ย โดยที่ไม่เผลอไป body shaming เขาได้ยังไง เอาจริง ๆ มันมีเส้นแบ่งที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ จำง่ายๆแบบนี้เลยครับ body shaming เนี่ยคือการโจมตีสิ่งที่เขาเป็น สิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตา รูปร่าง โดยมีเป้าหมายคือเพื่อให้เขาอับอาย แต่การวิจารณ์ที่ถูกต้องและสร้างสรรค์ คือการพูดถึงการกระทำหรือคำพูดของเขาครับ เพื่อชี้ให้เห็นว่าไอ้สิ่งที่ทำลงไปเนี่ยมันไม่ถูกต้องยังไง เราสามารถวิจารณ์การกระทำของคนคนหนึ่งได้เต็มที่เลยครับ ไม่ผิดเลย แต่เราไม่จำเป็นต้องลามปามไปถึงเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกของเขา สิ่งสำคัญคือต้องแยกสิ่งที่เขาทำออกจากตัวตนของเขาให้ได้ครับ เพราะสุดท้ายแล้วมาตรฐานในการให้เกียรติคนอื่นเนี่ยมันควรจะมีแค่มาตรฐานเดียวเท่านั้นครับ และที่สำคัญคือมันต้องใช้กับทุกคนอย่างเท่าเทียมกันด้วย สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูเล่นๆนะครับว่าไอ้หลักการที่เรายึดถือกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันกำลังเลือกข้างให้เราอยู่ โดยที่เราไม่รู้ตัวหรือเปล่า